สวัสดีครับวุฒิสราวุฒิเสียงกังวานครับ
พัสวรรณห้องจันทร์ค่ะ
พร้อมด้วยทีมงานหมอลำคณะเสียงกังวานนะครับเมื่อนี้เป็นบุญนะครับ บุญบารมีหลวงพ่อคำแก้วน้อยนะครับ แล้วก็บารมีของหมอลำคณะเสียงกังวานที่ได้มีโอกาสนะครับได้มาไปล่ำยุถวายนะครับหลวงพ่อคำแก้วน้อยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ
แมนครับถือว่าทางวัดสว่างบูรพารามของเฮาหรือว่าบ้านมะเกลือเก่าวัดของเราให้ความเมตตาให้ความสงสารหมอลำคณะเสียงกังวานนะครับได้มีโอกาสมาเป็นเทือที่สองนะครับ ที่สำคัญเลยนะครับกราบขอบพระคุณสำหรับโซเชียลทางด้านสูงเนินคนบ้านเฮานะครับ แล้วก็ที่สำคัญกราบขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่าจะเป็นพ่อกำนันพ่อนายกอบตรวมทั้ง
ค่ะ
พระนะครับเจ้าอาวาสนะครับรวมถึงเจ้าคณะอำเภอนะครับ ที่ให้ความเมตตารวมทั้งที่สำคัญเลยนะครับ
แม่นะ
แม่แม่เพิ่นเป็นเสาหลักในการสร้างการสั่งงานขอบคุณนะครับ คุณแม่เกษรและก็พร้อมทั้งคุณแม่ของเฮาแม่ย่อมนะครับ ผมและก็ ขอบคุณพี่ช้างแล้วก็ที่สำคัญนะครับ พี่น้องนะครับ ดีใจแห้งๆนะครับ ผมดีใจมากๆ ที่ได้มีโอกาสมาเป็นครั้งที่สองนะครับหวังว่าคณะเสียงกังวานนะครับ จะได้มีโอกาสมาแสดงทางสูงเนินอีกนะครับหวังว่าพี่น้องคงให้ความเมตตาให้ความหักนะครับ ผมกับทีมงานนะครับร้อยกว่าชีวิตนะครับวันนี้ปากชีวิตปากจิตใจปากก็เป็นศิลปินนะครับ ตอนนี้กำลังก้าวเนาะเป็นก้าวที่สองของหมอลำคณะเสียงกังวานสู่เต็มที่บ่ถอยนะครับจะได้ขอบคุณแอดมินนะครับพี่ชายของเราอย่างแบบ
ค่ะ
สุดซึ้งเลยนะครับ แบบว่า คอยโปรโมทตลอดเลยขอบพระคุณนะครับ ให้ ทาง ทั่วโลกได้ฮู้จักคณะเสียงกังวานเพิ่มเติมนะครับขอบคุณนะครับ
กราบนมัสการหลวงปู่พระครูสิริพัฒนประยุทธ์รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน เจ้าอาวาสวัดสว่างบุรพาราม และคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านมะเกลือเก่าชาวสูงเนินและทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศ งานบุญประจำปีวัดสว่างบุรพาราม 2568 นะครับแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะมอบพื้นที่ความสนุกสนาน ให้กับ คณะหมอลำเสียงกังวานแล้วก็ทุกท่านนะครับผม วันนี้งานฟรีงานดีๆของมะเกลือเก่าที่เป็นเอกลักษณ์เพียงหนึ่งเดียวของสูงเนินเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าขาดผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ ผมขออนุญาต เรียนเชิญท่านผู้เป็นตัวแทนคณะกรรมการวัดแล้วก็คณะผู้บริหารคณะกรรมการการจัดงานได้ขึ้นสู่เวทีเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดการแสดงมหรสพนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดอาวุโสนะครับท่านณัฐพลกองดินปลัดอำเภอหัวหน้างานกลุ่มงาน บริหารงานปกครองอำเภอสูงเนินนะครับท่านปลัดสมพิษพรหมประสิทธิ์ปลัดอำเภอหัวหน้างานกลุ่มงานทะเบียนและบัตรท่านพันจ่าเอกบัลลังก์หมอกระโทกปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายความมั่นคงอำเภอสูงเนิน ท่านจักรินชัยสูงเนินกำนันตำบลมะเกลือเก่า ท่านเอกชัยพรหมพันใจนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าท่านวินัยนินสูงเนินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่าท่านเลขาสมทรงผู้เขียวนะครับแล้วก็คณะผู้นำฝ่ายปกครองผู้ใหญ่ผู้ช่วยทั้ง20หมู่บ้านวันนี้ท่านเสียสละเวลามาเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับทุกท่านนะครับเรียนเชิญท่านบนเวทีนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่แถวหน้านะครับผู้ช่วยขออนุญาตเป็นแถวหลังนะครับเพื่อความสวยงามของการถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเรียนเชิญคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนตำบลมะเกลือเก่านะครับขออนุญาตเรียนเชิญขึ้นสู่เวทีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับท่านผู้เป็นผู้นำตัวแทนหมู่บ้านของชาวตำบลมะเกลือเก่าหมู่1หมู่2ของเรานะครับซึ่ง ทุกปีของเราจะมีอยู่2งานใหญ่ๆก็คืองานประจำปีวัดสว่างบูรพารามแล้วก็งานสงกรานต์สรงน้ำพระซึ่งเป็นงานนี้ให้ท่านคณะผู้บริหารนิดนึงครับ หมู่1ถึงหมู่20นะครับวันนี้ท่านมาทุกท่านนะครับผมแล้วก็ ในการเปิดการ แสดงมหรสพนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เป็นตัวแทน4ท่านนะครับได้กล่าวกับทุกท่านนะครับท่านที่1ก็จะเป็น ท่านกำนันจักรินชัยสูงเนินกำนันตำบลมะเกลือเก่านะครับได้กล่าวพบปะกับทุกขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันนะครับ
ที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้ร่วมทำบุญยังไม่ร่วมเป็นเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญนะครับเรามีสถานที่นะครับในการทำบุญอยู่ที่ทางเข้าวัดนะครับ ครับ ผมอยากจะทำข้อสัญญากับชาวบ้านนะครับรวมทั้งแฟนคลับของคณะหมอลำนะครับเสียงกังวานที่เดินทางมาจากทั่วสารทิศนะครับเดินทางมาเพื่อที่จะมาชมคอนเสิร์ตหมอลำชื่อดังนะครับในวันนี้ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับให้คำมั่นสัญญากับคณะกรรมการผู้จัดนะครับโดยเฉพาะคณะกรรมการฝ่ายปกครองนะครับคณะกรรมการฝ่ายอำเภอนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอส.นะครับและชุดควบคุม ที่มาชุดนี้ ทางวัดของเราได้ตั้งกฎเอาไว้นะครับว่าหากมีเหตุทะเลาะวิวาทขึ้นในงานนะครับทำให้เกิดความเสียหาย เราจะปรับ 500,000 บาท ดีไม่ดีครับ ขอเสียงพี่น้องหน่อยครับถ้าเกิดมีการทะเลาะวิวาทปรับ
ขอเสียงปรบมือนะครับถ้าโอเคครับ
500,000 บาทนะครับ ขอเสียงพี่น้องตบมือหน่อยครับ เป็นสัญญานะครับว่าเราจะ ดูคอนเสิร์ตนะครับหมอลำเสียงกังวานนะครับด้วยความสามัคคีนะครับมี กระทบกระทั่งกันก็ให้อภัยกันนะครับสนุกสนานด้วยกันนะครับครับลำดับต่อไปนะครับก็จะเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้กล่าวเปิดงานนะครับและพบปะกับพี่น้องที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
นะครับก็ เรียนท่านนายกเอกชัยนะครับท่าน นายกอบตมะเกลือเก่านะครับท่านรอง ท่านปลัดอำเภอนะครับ แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้านเนาะมะเกลือเก่านะครับ วันนี้มาด้วยเสื้อเหลืองนะครับ20 หมู่บ้าน นะครับวันนี้นะครับผมได้รับมอบหมาย ท่านนายอำเภอสูงเนินนะครับมาเป็น ประธานเปิดงานในวันนี้ นะครับท่านใดเคยเห็นหน้าผมไหมครับ ไม่เคย ได้3 สัปดาห์นะครับ แต่ก่อนผมเคยเป็นปลัดน้อยนะครับที่สูงเนิน เมื่อสัก6 ปีที่แล้วนะครับอยู่4 ปีกว่าๆนะครับ วังเนนเนาะ นะครับผมก็เป็นคนไป ลงนะครับลงไปทำงาน นะครับวันนี้นะครับ ผมก็ดีใจนะครับที่ ได้มาเป็นประธานเปิดงาน หมอลำในวันนี้นะครับซึ่ง ตำบลมะเกลือเก่าเรานะครับท่านนายก กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทุกคน นะครับมีความสามัคคีกันจริงๆอันนี้ผมยอมรับจากใจนะครับเพราะว่า ผมสนิทกับทางกำนันต้อมนะครับนายกเอกชัย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านทุกคนนะครับ ทีมงานมะเกลือเก่าถือว่า เป็นลำดับต้นๆนะครับของอำเภอสูงเนินเรา นะครับเมื่อกี้นะครับ ไปดูมวยมานะครับ ยินดีนะครับแทนพ่อแม่พี่น้องนะครับเห็นว่า6 ปีมาแล้วนะครับที่ เราไม่มวยใช่ไหมครับ แต่มีการจัดหมอลำเนี่ยทุกปี นะครับ แล้วนะครับแต่ปีนี้นะครับ พิเศษนะครับมีมวย14 คู่ นะครับอย่างที่ผู้ใหญ่หลังเนาะพูดไปนะครับ ไม่มีอะไรมากเนาะผมจะขี้โม้ให้เสร็จเร็วๆที่สุด นะครับก็อยากให้เปิดงานนะครับให้ทุกท่านสนุกสนาน นะครับแต่เรื่อง การทะเลาะวิวาทนะครับอันนี้ผม ขอร้องเนาะ อย่าให้มีนะครับกินดื่ม นะครับ ส่วนใหญ่ดื่มน้ำหวานกันเนาะ นะครับดื่มเป๊ปซี่ดื่มอะไรนะครับ ก็ดื่มกันอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าไปกินเยอะนะครับ นั่งๆจิบๆหลอดไปนะครับไม่ต้องไปกินเยอะนะครับ ก็ นะครับ พอแล้วเนาะ <laughs> ผมจะบอกอะไรให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผมว่าทำไมแดนเซอร์นักร้องเขาถึงเต้น แบบไม่อายเลยเนาะ ไฟมันส่องตานะครับ ผมมองเห็นแค่3 แถวแรก <laughs> หลังจากนั้นผมไม่เห็น นะครับก็ขอให้การจัดงานหมอลำนะครับในคืนนี้ นะครับของวัดสว่างบุรพารามนะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทุกคนมีความสุข กลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนครับผมขออนุญาตเปิดงาน นะครับหมอลำคณะอะไรนะ
เสียงกังวานครับท่านปลัด
คณะเสียงกังวานนะครับณ บัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านปลัดอาวุโสณัฐพลกองดินนะครับปลัดอำเภอหัวหน้างานกลุ่มงานบริหารการปกครองนะครับปลัดอาวุโสของพวกเราชาวสูงเนินนะครับแล้วก็ เมื่อสักครู่กับผมจะขออนุญาตเอ่ยนามท่านผู้นำมีเสียงขึ้นมาจากข้างล่างผมเห็นความไม่ปลอดภัยนะครับขออนุญาตไม่เอ่ยนามนะครับแล้วก็หลังจากนี้นะครับขออนุญาตมอบพื้นที่ความสนุกสนานนะครับให้กับคณะหมอลำเสียงกังวานแล้วก็ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
สองมือพนมลูกกงกราบวิงบอนแด่องค์อนุสรณ์ศาลหลักเมืองถิ่นบุรีรัมย์จากเมืองบ้านตัวเทศชายแดนบอนคำให้ชื่อเสียงเลิศล้ำลูกบุรีรัมย์เฉลิม เฉลิม ลูกขออัญเชิญองค์พระพุทธศักดิ์สิทธิ์เขากระโดงเนรมิตให้ลิขิตชีวิตสดใส เดินทางร้องรับต่างประเทศแดนไกลให้โด่งดังเรื่องเรือไกล ของเสียงกังวาน วิ่งวัดทางวิ่งวัดทันบุญเสียงกลางบ้านมาเร็วน้องพี่วิ่งวัดทันบุญเสียงกลางบ้านมาเร็วน้องพี่ความป่านี้ที่เป็นโอ้โหอย่าคอยคุยเยอะใจหนาวบ่ไกลหอนกะบ่มีนี่หน้าเวทีก็ยังเสียกันทุกวันกดบ่ขอเป็นได้ทางไปอย่าปล่อยขอเป็นได้ทางไปอย่าปล่อยให้ลอยแค่ลองน้ำไหลเลื่อยลองนี้ ก้าวขึ้นเวทีร้องเป็นเพลงบอนท่านฝากเป็นลูกเป็นหลานลูกอีสานให้คอยเชียร์หนุน ดังฟ้าแม่งามตุ้มอลาให้กินขอบพระคุณที่เกื้อกูลสนับสนุนเวทีละ ยังจำทุกคำเดินทางคำเดินทางหากกันน้ำเด้อน้องเด้อพี่ขึ้นเวทีเอาเสียงกองเจ้ากองเจ้านักกองเจ้ากองเจ้ากองเจ้านักกองเจ้าน้องเจ้าที่ลอยเข้าหมู่แม่ทุกใจอย่าไปใส่ให้อยู่เพียงกลางอย่าจุดอย่าจางเห็นเป็นทางผ่านส่งเสียงกลางบ้าน เจ้า เออ
เอายับเข้ามาใกล้ๆก็ได้เด้อแม่เด้อ
อยู่เดียวเปลี่ยวโดดมานานหลายปีตั้งแต่เขานี้หนีไปมีรักใหม่ ทิ้งความเศร้าความเหงาให้อ ลายเหมือนหนังแทนไทยอยู่ทุกวันเรื่อยมาว่าจะลืมเขาให้ได้หนอใจผ่านเลยไปตามกาลเวลา เริ่มบรรเทามาบ้างสร้างสาแต่แล้วเหมือนโรคดื้อยาเมื่อมาเจอหน้า คนคลายถึงกา แม่น้องสาวหันมามองสายตาจ้องสติแค่มองมาตามถึงใจพี่เขาเกาหลังสั่งมาหอดเปิดประกายคุณเสือสองบ้านพี่น้องฝาแฝดเดียวกันบ้านพี่น้องฝาแฝดเดียวกันทำไม่แจ้งมากันเลยทำ ใจเปือนไม่ได้ถึงปวดเหมือนเธอเป็นตัวแทนแฟนเก่าที่เขาจากไป จะพี่ลืมเขาได้อย่างไรเห็นต้องการเลี้ยวมาเห็นไม่ไหวบาดใจทันทีหากเธอนี้เมตตาคุณพี่องค์โตปฐมพยาบาลพี่หน่อยสิดูแลแผลใจสยารักษาอย่างดีโรคหัวใจช้ำพี่มีคงหายจากไปไม่ โอ้ยนายหนูคนบ้าพี่บอกทางซอยไอ้ไปนี่เงินที่แม่ส่งมาให้ลูกจะต้องไปบ่น้องกันน้องว่าจะยังบ่มีพันกันน้องว่าจะยังบ่มีไผซอยรักษาใจใจเด้อน้อง อาย เด้อน้อง ขอบคุณคุณแม่นะครับ
เอาที่เธอสบายใจถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดดันรั้งเมื่อมีความหวังข้างหน้าไหลก็ไป ดูแลเขาเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่าพี่อีกใช่ไหม เอาโลกลาเอาที่สบายใจ ไปสาไปดอกลาเธอจงไปดี เมื่ออยู่ด้วยกันมันทรมานบ่มีความหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปี อายอมหลีกทางเปิดใจให้เจ้าเต็มที่แต่ยังกับสิ่งดีๆที่เคยมีต่อกันมา ขอเสียงคนมาฟังลำหน่อยนี้ บ่ต้องยานพี่ของนั่งตกนาบ่ต้องยานพี่ของนั่งตกนากันที่บอกไปแล้วดีแล้วดีทางไอ้ก็สวงใจบ่อยากให้คนอยู่เป็นทุกข์บ่มีความสุขก็มีทาง เกียอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกที่เองก็ไอเส้นไอ ที่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ชายดูไม่ได้ ศรัทธา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิทธิ์ของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเขาทอดทิ้งพี่ยังรอคอยซับน้ำตา ไม่กลับมาอ้ายคอยท่าดูแลใจ กับสิ่งที่เธอทำความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร อยากให้อภัยเจ็บเพียงใด สิอดทน แนวใดละมันสุขใจเจ้าแนวใดมันสุขใจเจ้าเมื่อเห็นเขาสีดีบ่พี่สีดีบ่พี่สีดีบ่พี่ความสุขชีวิตกับความเงาบ่ได้บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้เลยล่ะบ่ว่ายังเก็บฝากความลังไว้ดูต่างนะ เอาที่เธอ คิดว่า สบายใจ ขอบคุณครับ
เอาสาวแม่ห้างแกอีกรอบแล้วกันครับผม สวัสดีพี่น้องในเวทีสุโขสุขนครับ สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีกับถูกสามีปล่อยปลาละลายว่าเจ้านี่ป้าเข้าไปมีเมียใหม่ ที่ป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นผัวแพ้ให้ด้วยความฮักที่ซื่อตรง มาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะสร้างฐานะเพิ่มพูนผลสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย สาวแม่ห้างแก่ยังซื่นยังใส อายุเท่าไรก็บ่สำคัญต้องแก้มแดงแดงหน้าตาเต็งตึงตังแต่สิ่งสำคัญคือความเข้าใจ กัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังถูกยังงามน้ำใจดีๆไอ้คนสุดท้ายไม้เป็นคู่ชีวิตว่าชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้าง แก่ ขอบคุณมาลัยสวยๆจากสาวแม่ห้างแก่โคราชนะครับเด้อ สาวแม่ห้างแก่หน้าตายังดีเจ้าถูกสามีปล่อยปลาละลายหัวเจ้านี่ป้าเข้าไปมีเมียใหม่ที่
น้องไว้ให้เลี้ยงลูกสามคน
ขอบคุณครับพี่ออนครับ พี่เบิร์ดประเทศเทพนะครับเด้อ
สาวแม่ฮังแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเธอน้ำตาอย่าเศร้าเสียใจผู้ชายคนนี้สมัครมาเต็มใจจะเป็นผัวแพ้ให้ด้วยความรักที่ซื้อ เฮ้ จะมาเป็นผัวด้วยความภักดีจะเป็นสามีจะหักเมียหักลูกจะตั้งฐานะเพิ่มพูนผลสุขจะยากจะทุกข์อายจะสู้เพื่อเมีย เฮ้ สาวแม่ห้างแก่ยังตึงยังใส อายุเท่าไหร่ก็บ่สำคัญสองแก้มแดงแดงหน้าตาเต็งตึงตังแต่สิ่งสำคัญความเข้าใจกัน สาวแม่ห้างแก่แม่ห้างลูกสามยังจบยังงามน้ำใจดีดีไอคนสุดท้ายไม้เป็นผู้สีส่วนชีวิตนี้มอบให้สาวแม่ห้างแก่ ขอบคุณแม่ต้อยขอบคุณพี่แก้วจากกทมนะครับขอเสียงสาวแม่ห้างแก่เลยเร็วแม่ห้างลูกสี่หมอลำก็ชอบนะครับ ขอบคุณครับ